กิสโม นี่คือกิสโมนะคะกิสโม กิสโม กิสโมทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนเร็วทูจ้าไปเที่ยวไหมไปเที่ยวก็ทูจ้าเร็วทูจ้าทูจ้าไม่ทูจ้าเร็วทูจ้าทูจ้ามามีหน่อยได้ไหม ทูจ้ามามีหน่อยเร็วทูจ้าหน่อยทูจ้า ไม่ทูจ้าเลยเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอทูจ้าเอง ทูจ้าหน่อยทูจ้าไหม ทูจ้าก่อนทูจ้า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  kiss mommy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  ก่อน ไม่ kiss ทูจ้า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  เอาไป นะคะกัมมี่มา โอ้ กัมมี่ ไงล่ะ กัมมี่ เดี๋ยวดูกัมมี่กินนะ มากัมมี่ อาบูไม่ได้อยู่กับจันจิค่ะอาบูคือต้องบอกก่อนนะว่าพวกลูกนกลูกอะไรไม่ควรเคลื่อนย้ายหมายถึงเขาอยู่ที่ไหนเขาควรอยู่ที่นั่นเพราะว่า เออเขาเล็กแล้วการเดินทางเยอะๆมันไม่ดีนึกออกปะคะเพราะฉะนั้น อาบู อยู่บ้านของอาบูไม่ได้อยู่บ้านพี่จินะคะ อย่าบอกว่าให้หลิงหลิงมาไลฟ์เลยคลิปที่เต้น ลิซ่าด้วยกันน่ะจิส่งให้นาง ตัดให้นางด้วยนะบอกหลิงบอกว่าหลิงอยากลงคลิปนี้ จิไม่ได้ลงคลิปที่น้องอยากลงนะ จิก็รอไปสองอาทิตย์นางยังไม่โหลดและลงเพราะฉะนั้น ฉันลงของฉันเองแล้วล่ะฉันไม่รอละ มันมีคลิปที่หลิงหลิงรอลงอยู่ พีโอน่า มา มา มาบูไฮ Hey Fiona the pudding say hi Fiona เธอถุยอาหารออกมาเต็มไปหมดเลยนะ จันจิมีนกอยู่ สองหกเจ็ดตัวค่ะ มีหมาอยู่สามตัว มีแมวอยู่หนึ่งตัว ซึ่งเขาเกลียดจันจิไปแล้ว มีเต่าอยู่หนึ่งตัว ตุ๊กแกหนึ่งตัวค่ะ น่าจะพอแล้วแหละ คงไม่มีโปรแกรมที่จะพาใครเข้าบ้านอีกแล้วค่ะ มือไปโดนที่หนีบผมค่ะ ไม่ ตุ๊กแกหางอ้วนทุกคนที่มันยิ้มได้อ่ะ เลี้ยงฟอร์พัดค่ะ แล้วนี่ก็กอร์เด้นคอนัว นี่เขาเริ่มอิ่มแล้วไง เขาอิ่ม เขาก็จะแบบ อ่อนๆหน่อย She's Fiona the pudding. แมวแบบ รู้ป่ะทำไมแมวไม่ชอบจันจิ เพราะว่า จิ adopt หมามาสองตัวใช่ไหม แล้วน้องแมวอ่ะมาอยู่ก่อน คือนางนางแบบ เหมือนฝนตกแล้วเป็นแมวจร แล้วเป็น แบบป่วยๆเหมือนจะตายอ่ะ เป็นลูกแมวอ่ะ โอ้จิก็เห็นก็เลยไปช่วยเขา แล้วก็รักษา แล้วก็เลยเอามาเลี้ยง เลี้ยงเสร็จ น้องหมาตัวหนึ่งที่อยู่ที่บ้านก็ตาย ก็เลย adopt หมามาสองตัว แล้วหลังจากนั้นก็คือเขาเกลียดจันจิไปเลย เขาไม่ชอบหมาตัวใหม่ เฮนจิตัดผมทรงซอย ซอยแบบซอยความเสีย โกลเด้นคอนัวค่ะ นี่เกาปีกด้วยนะ นี่ สบายสุดๆฟิโอน่าค่ะ คุณ คุณเบน ตุ๊กแกอย่าเลยค่ะ <laughs> มีหลายคนนะที่กลัวกลัวตุ๊กแก หน้าเหมือนกันเลย สงสารน้องแมวคงอยากได้ความรักเยอะเขามีเขามีเอ่อเขาอยู่กับพี่สาวจิค่ะซึ่งซึ่งฝั่งมันจะมีบ้านสองฝั่งฝั่งนี้คือจิจะ อยู่แล้วก็ทำเป็นสตูดิโอเวลาถ่ายงานใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีแบบห้องจันทาก็จะเลี้ยงเลี้ยงน้องแมวไว้ค่ะ มีอีเวนท์ที่ที่ไหนไหมอยากเจอตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ไม่ค่อยออกสื่อ ที่จิสักปากค่ะแต่ว่าสักหลายปีแล้ว แต่ทนมากเลยอะ ที่เดียวกับที่บอสรีวิวไปดูดิบอสบอสรีวิวในช่องน้องบอส ซี เค เก้าเก้าเก้า บอส ซี เค เก้าเก้าเก้า ไปดูได้ ทำไมอะแค่ ปกติผมพี่จีสั้นอยู่แล้วนะทุกคนผมจีไม่เคยยาวนะคะจริงๆไว้ผมสั้นมาตลอดนะคะทุกคน น้องชื่อเจ้าหญิงฟีโอนาเดอะพุดดิ้งค่ะ สักปากแล้วช่วยเรื่องแบบคล้ำได้ค่ะ มีการทานรักษาหุ่นไหม จิ๋วว่า ก็ ตอนเช้าเนี่ยไม่ต้องทานมื้อหนักจริงๆเป็นมนุษย์ที่แบบ เหมือนเจอแป้งอะแล้วจิจะง่วงนอนจิก็เลยจะพยายามไม่กินแป้งตอนเช้าเพราะว่า พอถ้ากินแป้งปุ๊บหลับ เคยทำค่ะกินแป้งเสร็จหลับอ้วนน้ำหนักขึ้นเพราะว่ากินแล้วนอนนึกออกปะ ก็จะพยายามเลี่ยงแป้งตอนเช้าจะกินเป็นกาแฟแทนนะคะกาแฟนมหรืออะไรอย่างเงี้ย ผอมอะไรทุกคนนี่คือ ไม่ผอมนะจ๊ะ แล้วเธอก็จะขี้โชว์อีกไหมนะเดาแล้วมันจะขี้โชว์เลยเนี่ยลองตูดด้วยว่า ซีเรียลกินแล้วอ้วนจริงแต่อร่อยมากถ้วยเดียวไม่เคยพอ กดแบบแบ็คพิงไม่ได้ จิก็ฝากเขากดมาเนาะจิฝากเขากดมาจิแบบไม่มีความสามารถที่จะกดเองจริงๆ จริงๆวิตามินที่กินเหรอ สงสัยไหม นี่คือสิ่งที่จิกินทุกวันนะคะ เช้าเย็น เนี่ย ตะกี้มีคนบอกว่าจันจิผอม แล้วตอนนี้มีคนบอกจันจิหน้ากลม จิหน้ากลมอยู่แล้วจ้ะ เพราะจันจิมีโหนกเนาะ แล้วตรงนี้ก็ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้แบบ หนึบหนับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าอ้วนนะ แต่รู้สึกว่ามันบวม แน็กลองเหรอคะ แน็กลองมันช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ปอดค่ะ แล้วก็ในเรื่องของแบบช่วงนี้มันมันมันมีเรื่องของโควิดเนอะ อันนี้มันก็มีงานวิจัยที่สามารถทานได้เพื่อป้องกัน ไม่ใช่รักษานะ ป้องกัน ไม่ได้เป็นโควิดค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นโควิดถึงจะต้องทานตัวนี้นะคะ รู้ป้าตัวนี้มันสามารถช่วยในเรื่องของผิวได้ด้วย มันเป็นงานวิจัยทุกคน มันเหมือนพอเราดีท็อกปอดปุ๊บ มันจะสร้างกลูตาไทโอนในร่างกาย อันนี้จริงๆจบ anti aging มานะ อันนี้ไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะ มันจะสร้างกลูตาไทโอนในร่างกาย ซึ่งจะเปลี่ยนเม็ดสีผิวของเรา จากเม็ดสีเหลือง จากยูเมลานินเป็นฟีโอเมลานิน นักลองซื้อได้ที่ร้านขายยาค่ะ ก็จีว่าต้องหาแบบ ร้านที่มัน มันมีร้านนึงร้านส่วนใหญ่ก็ขายค่อนข้างจะแพงนะ
Level two alkaline water.
Mabuhay บง แล้วห้ามทะพอเม็ดฟูมาละลายอ่ะ ต้องกินเลยนะ ห้ามทิ้งไว้ คือประสิทธิภาพมันแบบเหมือนพวกวิตามินซีที่มันแบบละลายน้ำพวกเนี้ย มันจะออกฤทธิ์ทันทีหลังจากที่มันแบบ ละลายเสร็จใช่ไหมคะทุกคน จันจิเป็นพี่น้องกับเจนนี่ค่ะ ใช่ค่ะ แน็กลองที่ใช้ละลายเสมหะ มันมี มันแบบคือถ้าข้อบ่งชี้ของมันคือช่วยละลายเสมหะ คือข้อดีมากๆ เพราะจันจิไม่มีเสมหะ เลย ดีมากๆ คอแบบคอโล่งอ่ะทุกคน เจนนี่ไหนเหรอคะ มีคนถาม เขาน่าจะรู้จักเจนนี่เขาเป็นญาติจันจิ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเจนนี่ไหน ญาติจันจิค่ะ ไม่ใช่เจนนี่แบบเจนนี่เจนนี่แบล็คพิงแบบญาติจันจิ ที่ เสียงหายบ่อยๆทานดีไหมทานน้ำเปล่าเยอะๆค่ะ เลี่ยงน้ำเย็นนะคะที่รัก แต่ถ้ามีเสมหะอะไรอย่างเงี้ยทานได้ ช่วยในเรื่องของการป้องกันไม่ใช่รักษานะคะ ป้องกัน ป้องกันในเรื่องของโควิด ทานทุกวันค่ะ ไม่รู้ทุกคน มีวันหนึ่ง น้องสาวจันจิ สั่งขนมจีนน้ำยามา ตอนเที่ยงคืน แล้วจันจิ ทานตัวนี้ก่อนนะ ทานมาเป็นเดือนแล้ว เพราะว่าได้ยินว่าช่วงนี้โควิดระบาด แล้วจันจิก็ขอกินซดชามเดียวกันเลย หลังจากนั้นจิก็มารู้ว่าอีกวันหนึ่งน้องบอกว่าเขาติดโควิด จิก็ช็อก ก็ไม่ออกไปจากบ้านเลยทุกคน นั่งตรวจ เทสทุกวัน เทสทุกวันก็ไม่ได้ป่วย ไม่ไม่มีโควิด ไม่ติด ก็เลย ไม่รู้เพราะอันนี้ หรือว่าแข็งแรงนึกออกปะทุกคน แล้ว สิ่งที่ต้องทานนะทุกคน วิตามินดี วิตามินดีคือเราอะคนไทยอะเชื่อปะไม่ค่อยโดนแดดหรอก วิตามินดีช่วย เสริมในเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ และก็ ในเรื่องของกระดูกด้วยช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าไปในกระดูก เพราะฉะนั้นวิตามินดีสำคัญมาก ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่ควรทาน แต่เด็กอะ ถ้าตากแดดมากพอก็โอเค แต่ว่าจิเชื่อว่าสมัยนี้คนเราไม่ตากแดดขนาดนั้นแล้วอะ เพราะฉะนั้นกินวิตามินดีมันก็ช่วยนะ มีสำหรับเด็กสามขวบไหม อันนี้จีสั่ง อันนี้จีซื้อตอนไปอเมริกามานะ จริงๆก็ ลอง search Google ดูว่ามันมีอะไรบ้างจีไม่อยากแนะนำยี่ห้อแบบ เอาที่ทุกคนสะดวกเลยค่ะ โอ้ เอฟ ซี เจนจีจากจอร์แดน สวัสดีค่ะ เธอฉันจบ anti aging มานะ เธอรู้หรือเปล่าปริญญาโทนะ ฉันมีความรู้ แต่ฉันคืนครูไปหมดแล้ว จมูกตอนนี้เป็นไงคะทุกคนชอบไหม ชอบปะชอบปะ ชอบมากบางคนบอกว่าจันจิควรจะจะจมูก slope แต่จันจิรู้สึกว่าหน้าจันจิมันมีมุมมีเหลี่ยม slope อีกงง คือมันรับกับหน้าจันจิอะ คางอะไรเงี้ยมันมันรับกันจิว่ามันดีแล้ว มันอาจจะเอียงไปทางนี้นิดนึงแต่ว่าจมูกธรรมชาติของคนเรามันก็เอียงอยู่แล้วเนอะทุกคน คือจริงก็แบบทำไมมันเอียงอะแต่มันนิดเดียวเองคือเราหันหน้าก็ไม่มีใครเห็นแล้วเพราะฉะนั้น ช่างมัน มันอาจจะมีแบบแผลตรงเนี้ยที่มันแบบ เป็นกระดูกอ่อนที่มันยื่นมาเพราะจิก็ช่างมัน ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรกับมันเยอะเพราะว่าผ่าตัดมันต้อง ใช้ดวงอะทุกคน พิกัดเหรอคะหมอพีระค่ะจมูกจีทำกับคุณหมอพีระ พี เอส ซี ค่ะ ดีมั้ย ดีเนาะ จิว่าดี ว้ายเจอที่คอนเจโฮปพี่โฮปออกเพลงใหม่เท่มากโคตรเท่จะบ้า เท่มาก เธอรู้ได้ไงว่าฉันจะไปเยอรมันน่ะ เธอรู้ได้ไงว่าฉันจะไปเยอรมัน เธอเห็นฉันไปทำวีซ่าเลยสิ ดีครับพี่มาริโออุ๊ย ปี ทำอะไร ทำอะไร ฟีโอน่า ทำอะไร ทำอะไร ไม่ต้องมองหน้า อยากให้ทุกคนเห็น ตลก เฟมานี่มามาหามามิมามานี่มามาเร็ว มามานี่มา อะ จอแดนไม่เคยไปเลยค่ะ พี่โอเคยไป จิไม่ค่อยได้มีโอกาสเที่ยวหรอก เมื่อวานชาลิดามาหาสนุกไหมสนุก เย้สั่งกระเป๋าแล้วใช่ไหมอ่าพูดถึงกระเป๋าอีกรอบนะคะทุกคน ยายฟิวหน้ากัดสายของฉันขาดไป เรียบร้อย แล้วก็บินโชว์ ถ้า chandelier มันตกลงมานะทุกคน ฉันจะไม่แปลกใจเลย อวยพรให้ไม่มีใครบาดเจ็บด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะกระเป๋า แบรนด์จันจิค่ะ Many Rare อันนี้สั่งทำนะคะ สั่ง สั่งจากที่มีแบบอยู่แล้วนะจันจิไม่ได้เป็นคนออกแบบกระเป๋าเอง เพราะว่าแค่อยากลองขายว่ามันจะขายได้หรือเปล่า แล้วบอกเลยนะว่าอันเนี้ย ดูในตลาด มีอยู่เจ้าเดียวเท่านั้นที่เหมือน แต่จันจิราคาถูกกว่าอีก manyrare dot bkk นะคะ แอปเขียว แอปส้มค่ะ แอปส้มไปกด pre-order ได้เลยตอนนี้ออเดอร์ ยอดออเดอร์คือ มหัศจรรย์ใจมากทุกคน จริง ยอดออเดอร์จริงๆแบบ pre-order อะ แล้วมันมีสีฟ้านะคะ มีสียีนแบบนี้นะ อันนี้ก็น้ำหนักเบามาก เดี๋ยวจริงๆมาใส่ของให้ดูดีกว่า มันใส่ของเข้าไปได้ เยอะขนาดไหน มา เดี๋ยวเราจะหยิบวิตามินทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ ยัดลงไปในกระเป๋านะคะ หนึ่ง สอง อันนี้ไม่เข้า โอ้ย ยาวยาวไป อย่าหาทำนะคะ ใส่อะไรเข้าไปอีก แล้วก็ยังเหลือแบบ นี่จิใส่ของชิ้นใหญ่ๆไปได้ตั้งหลายชิ้นทุกคนคิดดูดิ ใส่ได้เยอะนะเฟ้ย เอาอะไรใส่เข้าไปอีกดี อันนี้แบบใส่แบบยัด แบบยัด อันนี้แบบแน่นแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะปิดกระเป๋าได้หรือเปล่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะปิดกระเป๋าได้หรือเปล่านะ ต้องมีการจัดเรียงนิดนึง อ้าว เหมือนจะได้ อ้าว เหมือนจะได้ เธอต้องเข้าใจว่า มันมี เอาออกปุ๊บ ได้ ใส่ของได้เยอะอยู่ มา เอาออก หนึ่ง สอง นี่เป็นแผนประกอบการติดตัดสินใจการซื้อนะคะ คือของชิ้นใหญ่หมดเลยนะทุกคน แต่จริงๆเชื่อว่าคนคงไม่พกอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในกระเป๋าอยู่แล้ว ใส่ของชิ้นใหญ่ๆได้อย่างนี้เลยนะคะ แบบ รูดซิปได้แล้วยังเบากระเป๋าอยู่ เยอะนะ ผมพี่จิเริ่มดีขึ้นแล้วเนอะสวยเหมือน ซี อี โอ จุ สำหรับ จิว่าถือว่าไม่ได้เล็กมากนะแต่จิว่ามันจุของได้เยอะ มาก และน้ำหนักเบาด้วย สองแบงค์เทานะคะมีทอน แบงค์ร้อยสีแดงหนึ่งใบแบงค์ร้อยนะแบงค์สีแดงแบงค์สีแดงหนึ่ง แล้วก็เหรียญสิบบาทหนึ่ง สีดำพูดตรงๆนะคะไม่มี จิไม่มี <laughs> จิไม่มีสีดำ จิ จิยังไม่มีของตัวเองเลยคิดดูดิ คือตอนแรกบอกว่าต้องเก็บทุกสีใช่ปะ เก็บไม่ทัน หมด มีสียีนนะคะ สียีนสีขาว สีดำสีชมพูสีชมพูคือน่ารักมากคือแบบใช้แล้วมันมีความแบ๊วกรุบห้อยพวกแบบคิตตี้อะไรโคตรน่ารัก สองแบงค์เทามีทอน หนึ่งใบแดงแล้วก็เหรียญสิบค่ะ โอเคเราอยู่กันนานขนาดไหนแล้วนะ สีไหนขายดีสุดหรอคือถ้าหมดก่อนนะก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ ซึ่งมันหมดแล้วต้อง pre-order เท่านั้น เห็นพี่จิที่โรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงใช่จิไปมาเพราะว่าคุณหมอเก่งมากจิยอมขับจากในเมืองไปคลองหลวง เพื่อรักษานกจินจิ เนี่ย วิตามินดีเหรอก็ลองไปหาซื้อดูนะแต่จริงๆว่ามันมี ยี่ห้อเยอะมากอะทุกคนกินวิตามินดีแล้วก็มีเอ่อ โค คิว เท็น ค่ะ โค คิว เท็น